สนับสนุนรายการโดย
งานมหกรรมการเงินพัทยาครั้งที่ ห้า หกถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ Royal Cliff Hotel Group พัทยา
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าหมดยุคแล้วนะคะสำหรับการวางแผนภาษีตอนช่วงปลายปีค่ะ การวางแผนที่ดีนะคะต้องวางแผนกันตั้งแต่ต้นปีแบบนี้แหละค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อ LTF ซึ่งจะไปเกี่ยวพันกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับ K-Expert ค่ะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะมีกลยุทธ์ในการซื้อแล้วก็ขาย LTF กันอย่างไรอยู่กับคุณคนองศรีพิบูลพาณิชย์ K-Expert ธนาคารกสิกรไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
โอ้โหนะคะ ปีที่ผ่านมานี่ก็ซื้อกันไม่ค่อยจะถูกจังหวะเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนที่ซื้อดัชนีก็ขึ้นนะคะ
ครับ
และพอมันจะขายก็ไม่รู้ว่าดัชนีจะลงไปอีกหรือเปล่า
ลงอืม
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เราลืมไปก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการจัดสรรดีๆตั้งแต่ต้นปีก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนที่จะวางแผนภาษีในปีนี้เรามาถามกันก่อนว่าเป็นคำถามยอดฮิตค่ะ
ครับ
ขายดีไหมคะ ตั้งแต่ในช่วงต้นปีในช่วงนี้
ครับ
LTF
เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็มาเมื่อเข้ารายการนี้ผมก็ถามทั้งสองท่านนะฮะ ขาย
ค่ะ
ค่ะ
บ้างไม่ขายบ้างนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราไปดูข้อมูล ห้า ปีย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าสาม จนถึงปี ห้าเจ็ด ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้น
อืม
นะครับขึ้นมาโดยตลอดนะครับเพื่อดูในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ
อ้าว
ทุกปีนะครับ มี
ค่ะ
อย่างเช่นในปี ห้าสาม และปี ห้าสี่ เนี่ยนะครับ ต้นปีเดือนมกราเนี่ยดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับตัวลดลงด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในระยะเวลาในช่วงที่ยาวขึ้นเนี่ยไม่มองเฉพาะมกราเนี่ยมองไปถึงเดือนมีนาหรือว่าสิ้นไตรมาสที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วง ห้า ปีตรงนี้เนี่ยนะครับ ดัชนีสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้ทุกปีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าใครที่คิดว่าจะขายคืน LTF ในเดือนมกราเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม
ตายแล้วคุณขนองจี้ใจดำเลยค่ะ เพิ่งขายไปเพราะว่าคิดว่าจะเกิด January Effect ไงคะคิดว่ามกราเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
timing ที่ดีที่จะขายค่ะ มันไม่เกิดขึ้นแล้วเหรอคะ
ครับ
January Effect เนี่ย
ก็จากสถิติที่ผ่านมาตรงนี้ระยะหลังเนี่ยนะครับ มันประมาณสักครึ่งๆอะครับ เหมือนโยนหัวโยนก้อยอะครับ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะ
ค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ตรงนี้
อืม
นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถที่จะรอได้นะครับ อีกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลในตารางตรงนี้นะครับ รอไปขายคืนตอนสิ้นไตรมาสหรือว่าตอนเดือนมีนาคมตรงนี้เนี่ยนะครับ ห้า ปีย้อนหลังตรงนี้เนี่ยจะให้ผลที่เป็นบวกนะครับ ก็คือจะได้กำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึงเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากในตารางตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ดูนะฮะ
อืม ค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากตัวสถิตินะคะ ที่เราย้อนหลังกลับไป มันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะ ที่จะต้องมีการดูประกอบกันไปด้วยว่า เอ๊ะ ดัชนีมันจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนณปัจจุบันนี้
ครับผม
ค่ะ
ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยในเดือนมกราตรงนี้นะครับ ก็ต้องให้นักลงทุนเนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายสุทธิไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ค่ะ
ใช่
นะครับซึ่งถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้จากของของที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยเขาจะขายในเดือนมกราแล้วก็ไปซื้อสะสมในเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนาคมครับตรงนี้
อืม
ค่ะ
อ๋อ ดัชนีก็จะไปเพิ่มขึ้นตอนนั้น ถ้าอยากขายเนี่ยรอใจเย็นๆตอนนั้นดีกว่า
ครับผม
อืม
เรื่องของราคาน้ำมันล่ะคะ ตอนนี้ราคาน้ำมันลงไป กลุ่มพลังงานก็น่าจะลง หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะเหลือไหมคะ
ก็ตรงนี้ก็ลงมาเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับผมตรงนี้ก็ข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้เนี่ยนะครับกลุ่มพลังงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีน้ำหนักส่วนใหญ่บางส่วนเนี้ยไปไปผูกอยู่กับดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งถ้าปรับประมาณการกำไรตรงลงตรงนี้เนี่ยกำไรเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงเพิ่มขึ้นมากอีกนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ยังมีแรงหนุนในเรื่องของหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงานนะครับ
อ๋
ค่ะ
ตรงนี้ที่มีการดูราคาจะเห็นว่าราคาน้ำมันโลกปรับลดลงใช่ไหมครับ
อ ค่ะ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยยังลงไม่มากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่ามี
ค่ะ
อืม
การปรับโครงสร้างพลังงานตรงนี้นะครับ
แสดงว่าหุ้นกลุ่มพลังงานก็น่าจะไปได้ต่อด้วย
ไม่งั้น ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้มันเป็นแบบ Market Cap ใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับหุ้นกลุ่มพลังงาน มันจะทำให้ภาพรวมของดัชนีหุ้นไทยในปีนี้เนี่ยมันจะแบบปรับตัวลดลงไปหรือเปล่า โดยภาพรวมเรามองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในภาพรวมตรงนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับโดยตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับทางบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าบลจ.ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ข้อมูลดิบนะ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันมาคำนวณที่มูลค่าหุ้น
ค่ะ
ของกลุ่มพลังงานตรงนี้นะครับ
ไม่เอาในภาพรวมของดัชนีหุ้นหุ้นไทยอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มองว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ไปจบอยู่ที่ประมาณสักกี่จุดในปีนี้เผื่อว่านักลงทุนจะได้บอกว่าเรายังมีโอกาสหรือเปล่าที่จะค่อยๆทยอยขาย LTF
โอเคครับก็ตรงนี้เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับคำนวณจากตัว
อ๋อ
พี อี ratio ที่สิบห้า
ค่ะ
เท่า
ค่ะ
นะครับตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ
อืม
แสดงว่าปัจจุบันตอนนี้แหละไม่ควรขาย ใครขายก็ขายหมูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วฝั่งคนซื้อล่ะคะ ตอนนี้ใช่จุดณเวลาซื้อหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามองว่าหลังจากนี้มันจะขึ้นไปอีก
ก็จริงๆแล้วถ้ามาดูตลอดปีที่ผ่านมานะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงในช่วงไหนนะครับการวางแผนภาษีวันนี้ที่จะมาแนะนำตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งอยากจะให้มีวินัยทางเรื่องของการลงทุน
อืม ค่ะ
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 ในเรื่องของการประหยัดภาษีนะครับ
อืม
สองก็คืออยากจะให้ทำเป็นสม่ำเสมอแล้วก็ประจำนะครับเทคนิคนี้ก็คือตัว Dollar Cost Average นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับทุกวันที่สิ้นเดือนจะสามสิบก็สามสิบวันที่หนึ่งก็วันที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับซื้อเป็นประจำสม่ำเสมอซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ต้นทุนโดยเฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่าการซื้อครั้งเดียวตอนสิ้นปีนะครับจาก
ค่ะ
อืม
ข้อมูลที่ผมไปจับมานะครับตรงนี้เนี่ยสิบปีย้อนหลังตั้งแต่ปีเอ่อสิบปีที่ผ่านมาตรงนี้นะครับเราสับ
ค่ะ ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เลยเนาะ
สี่สิบแปดนะครับจนถึงปีห้าเจ็ดตรงนี้นะครับจะเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการซื้อ แบบถัวเฉลี่ยนะครับ สิบ ปีเนี่ย เจ็ด ปีเนี่ยจะได้ราคาที่ต่ำกว่านะครับ มีเพียง สาม ปีเท่านั้นเองก็คือปี สี่เก้า เนี่ยนะครับที่มีมาตรการการสำรองเงินลงทุนจากต่างประเทศ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปี
ค่ะ
ห้าหนึ่ง นะครับเกิดวิกฤตสหรัฐหรือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
อ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปี
า
ห้าหก ที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองของประเทศไทยตรงนี้เนี่ย สามปีนี้ที่ทำให้การซื้อสิ้นปีนี้ได้ราคาที่ถูกกว่าครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากการซื้อแบบ
โอ้
Dollar Average หรือว่าซื้อทยอยสะสมแล้วมันมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ก็เป็นวิธีที่คนทั่วไปทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ยังไงคะ
ค่ะ
ก็ฉันอยากซื้อเมื่อไหร่ฉันก็ซื้อ
อ๋อ โอเค
โอ้โฮ
นะครับคือตัว market timing นะครับ เห็นว่าหุ้นลง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อเลยนะครับ หรือว่าสิ้นปีนะครับ
อืม
เป็น เป็น เป็นที่ซื้อกันเป็นประจำก็คือวันสุดท้ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องประมาณสักเกือบเกือบสี่โมง เกือบสามโมงด้วยนะครับ เข้าไปที่ธนาคารไปซื้อตรงนี้
อืม ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาพูดคุยกันตั้งแต่ในต้นปีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมบอกว่า Dollar Cost Average ก็สนใจนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยหุ้นมันลงไป ก็อยากจะเข้าไปซื้อเหมือนกัน เราสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนทำสองวิธีพร้อมๆกันได้ไหมคะ
ครับผมตรงนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ เทคนิคตรงนี้ก็คือประมาณการรายได้ของตัวเราเองก่อนนะ
ค่ะ
อืม
ครับสำหรับคนที่มีรายได้ประจำนี่ง่ายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เงินเดือนออกมาหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเลยทุกเดือน
อื
โอ้โห
ม สิบห้า
สิบ
นะครับ
เปอร์เซ็นต์นะ
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เอกสิทธิ์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือถ้ามีวินัยทางการเงินที่ดีจริงๆ
ค่ะ
K-Expert แนะนำให้ออมอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
โอ้โห
ใน แอล ทีเอฟ เนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ คือออมทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของภาษีเนี่ยก็สูงสุดที่
ใน อ๋ออ๋อ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ถ้าเรามีรายได้ตอนนี้เนี่ยปีละ หนึ่งล้าน
ค่ะ
อืม
นะครับเราซื้อได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เราอาจจะ ดี ซี เอ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ใช่ไหมครับ
อืม
สิบสอง เดือนก็ได้ แสนสอง อีกสามหมื่น
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ไปจับจังหวะเอานะครับ
อ๋อ
อยากจะซื้อเมื่อไหร่ก็ไปซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้ามองว่าเอ้ยเดือนละหมื่นเยอะไป อยากจะจับจังหวะเยอะกว่านี้ก็อาจจะถัวเฉลี่ยเดือนละแค่ ห้าพัน
ค่ะ
อืม
นะครับปีหนึ่งก็ได้ หกหมื่น ใช่ไหมครับ อีก เก้าหมื่น
ค่ะ
ตรงนี้ก็ไปจับจังหวะซื้อเองนะครับ
ไปลุ้นเอา <laughs> ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะที่ K-Expert นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณคนองมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีข้อสงสัยก็ลองไปปรึกษากับ
ค่ะ
K-Expert กันได้ หรือว่าฝากคำถามไว้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Money Biz นะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราทั้งสามคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ